เวลาตีสามเกิดระเบิดรุนแรงสั่นสะเทือนพื้นดินส่งผลให้เปลวไฟพุ่งสูงขึ้นไปในอากาศหลายร้อยเมตรท้องฟ้าทางตะวันออกเฉียงเหนือสว่างไสราวกับกลางวันด้วยทะเลเพลิงเสาควันสีดำทึบพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าบดบังแสงดาวจนมืดมิดระบบจรวดหลายลำกล้อง เอ็ม สองร้อยเจ็ดสิบ ของไทยเริ่มเปิดฉากยิงถล่มพร้อมกันทุกกระบอกเสียงคำรามของเครื่องยนต์จรวดทำให้พื้นที่ภูเขาอันกว้างใหญ่สั่นสะเทือนไปทั่วแรงระเบิดกระแทก กระจกอาคารแตกกระจายแม้ห่างออกไปถึงสองกิโลเมตร
มองดูข้างบนสิ
ไซเรนเตือนภัยทางอากาศดังสนั่น
เกิดอะไรขึ้น
กรุงเทพปลุกผู้คนนับล้านตื่นตระหนกสุดขีดจากทิศตะวันออกกองเรือเร็วลึกลับติดธงกัมพูชาปรากฏตัวขึ้นจากความมืดพวกมันยิงขีปนาวุธต่อต้านเรือรุ่นใหม่ที่หน่วยข่าวกรองไม่เคยบันทึกมาก่อน ขณะเดียวกันเนี่ยตามแนวชายแดนเขาพระวิหารปืนใหญ่ระดมยิงถล่มแผ่นดินไทยดินหินปลิวว่อนฐานปฏิบัติการชายแดนไทยจมอยู่ในทะเลเพลิงและฝุ่นควัน
ยิงสนับสนุน ไปข้างหน้า ระวังระเบิด
ข้อความอันเยือกเย็นถูกส่งออกจากพนมเปญทำให้ทั่วโลกต้องตกตะลึงและสงสัย
យើងនឹង អត់ធាត់ ចាំបៀ អ្នកស្រ័យ វៀនស្រស់ យើង កង់ទាំង
พวกเขาประกาศอ้างสิทธิ์เหนือน่านน้ำพิพาท และสั่งกองทัพไทยยอมแพ้ทันทีคำถามใหญ่ที่สุดคือ
ត្រៀ នរួច រាល់ហើយ។
ใครมอบความมั่นใจอันตรายและความบ้าบิ่นนั้นให้กัมพูชาหรือปักกิ่งกำลังชักใยอยู่เบื้องหลังกระดานหมากรุกภูมิรัฐศาสตร์อันโหดร้ายนี้ หรือฮุน มาเนตกำลังถือครองอาวุธลับที่อาจเปลี่ยนโฉมหน้าภูมิภาคไปตลอดกาลที่ฐานทัพอากาศโคราชนักบินเอฟ
เร็วเข้า เคลียร์พื้นที่
สิบหก
นักบินขึ้นเครื่อง
ได้รับคำสั่งให้นำเครื่องขึ้นบินด่วนระดับหนึ่งเครื่องยนต์เจ็ดคำรามนกเหล็กพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้ามืดมิดที่เต็มไปด้วยไฟสงครามหมอก
เรากำลังทะลุเมฆ
พวกเขาพุ่งเข้าสู่ความมืดด้วยความกล้าหาญ
เห็นเป้าหมายแล้ว
โดยไม่รู้ว่าจะต้องเผชิญกับกับดักเรดาร์เตือนภัยล่วงหน้าถูกรบกวนจนขาวโพลนสัญญาณเป้าหมายหายไปอย่างสิ้นเชิงคืนนี้ประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะถูกเขียนใหม่ด้วยเลือดไฟและการทรยศเวลาตีสี่ตรง คำสั่งโจมตีชิงลงมือถูกส่งออกมาจากกรุงเทพอย่างเป็นทางการฐานยิงปืนใหญ่ไทยที่สุรินทร์ระดมยิงพายุเพลิงข้ามไปยังอีกฟากหนึ่งพร้อมกันดาวเด่นในการโจมตีระลอกนี้คือปืนใหญ่อัตราจรซีซ่าหนึ่งร้อยห้าสิบห้า มอมอ ด้วยความสามารถในการยิงเร็วและคล่องตัว ซีซ่า คือฝันร้ายที่แท้จริงกระสุนปืนใหญ่นำวิถีแม่นยำตกใส่พิกัดที่กำหนดไว้อย่างแม่นยำทุกนัดคลังกระสุนส่วนหน้าของกัมพูชาระเบิดออกราวกับภูเขาไฟปะทุขึ้นเปลวไฟลุกโชนทั่วท้องฟ้าส่องสว่างทั่วเขตป่าเขาชายแดนอันรกร้าง ระบบจรวดหลายลำกล้อง
พร้อมลัง
อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ ของกัมพูชาพยายามยิงสวนกลับอย่างสิ้นหวังแต่เรดาร์ตรวจจับวิถีกระสุน เอ็น เอ็น ที พี คิว สามสิบหก ของไทยจับทิศทางได้ในทันที
Multiple inbound. Launch.
ไม่ถึงสองนาทีต่อมาตำแหน่งของ อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ ก็ถูกถล่มจนราบคาบอนั่นคือความแตกต่างทางเทคโนโลยีมหาศาลที่ความกล้าหาญไม่อาจทดแทนได้แต่การโจมตีภาคพื้นดินเป็นเพียงบทนำสำหรับฉากสำคัญเท่านั้นบนท้องฟ้านักล่าตัวจริงเริ่มปรากฏกายออกมาให้เห็นฝูงบิน แจ๊ส สามสิบเก้า กริเพน ทะยานขึ้นจากฐานบินอุบลราชธานีมุ่งสู่สมรภูมิ ด้วยการติดตั้งขีปนาวุธร่อนอากาศสู่พื้นระยะไกล พวกมันคือนักฆ่าล่องหน ภารกิจของกริพเพนคือ เอส อี การปราบปรามระบบป้องกันภัยทางอากาศของข้าศึก เป้าหมายสำคัญอันดับหนึ่งคือสถานีเรดาร์แจ้งเตือนล่วงหน้าของกัมพูชา นักบินไทยบินต่ำเรียยอดไม้ลัดเลาะผ่านหุบเขาที่สลับซับซ้อน พวกเขาใช้ยุทธวิธีตีหัวเข้าบ้านเพื่อหลบหลีกจรวดประทับบ่า ขีปนาวุธพุ่งแหวกอากาศตรงเข้า ใส่สถานีบัญชาการสื่อสารอย่างแม่นยำ การระเบิดที่สว่างจ้าทำให้ระบบบัญชาการของพนมเปญเป็นอัมพาตในทันที นายพลกัมพูชาที่ชายแดนขาดการติดต่อกับเมืองหลวงอย่างสิ้นเชิง ความโกลาหลเริ่มแพร่กระจายไปทั่วในหมู่ทหารฝ่ายป้องกัน นี่คือสงครามสมัยใหม่เนี่ย ใครตาบอดก่อนผู้นั้นย่อมเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ในขณะเดียวกัน สงครามเงียบอีก สมรภูมิหนึ่งกำลังดำเนินอยู่ในโลกไซเบอร์ แฮกเกอร์หมวกขาวของกองทัพไทยโจมตีเข้าใส่โครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล เว็บไซต์รัฐบาล ระบบธนาคาร และสื่อของกัมพูชาถูกโจมตีจนล่มสลาย หน้าจอคอมพิวเตอร์ที่กระทรวงกลาโหมกัมพูชาเหลือเพียงสีดำแห่งความตาย
កើតអ
ประชาชนกัมพูชาตื่นตระหนกสุดขีดเมื่อไม่สามารถเข้าถึง
អត់មាន អន់ទៀត ទេ
គេហ្នឹង
อินเทอร์เน็ตได้
អត់មានសេ
ข่าวลือเท็จแพร่สะพัดรวดเร็วราวกับไวรัส
I told you this wasn't safe. Someone is watching us.
บั่นทอนขวัญกำลังใจของประชาชน กลับมาที่สมรภูมิจริง รถถัง วี ที สี่ ของไทยเริ่มเคลื่อนพลเข้าสู่การรบ อสูรกายเหล็กหนัก ห้าสิบสอง ตัน บดขยี้ป่าโปร่งจนราบเป็นหน้ากลอง คู่ต่อสู้ของพวกมันคือรถถัง ที ห้าสิบห้า อันเก่าคร่ำครึกของกองทัพกัมพูชา ศึกรถถังระดับตำนานแต่ไม่สมศักดิ์ศรีเกิดขึ้นณหุบเขาแห่งหนึ่ง
លួន ឡើង អរកា កលដៅ បាញ់
ปืนใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มอมอ ของ วี ที สี่ เปิดฉากยิงด้วยความแม่นยำสูงจากระบบคอมพิวเตอร์ กระสุนเจาะเกราะ เอ พี เอฟ เอส ดี เอส เจาะทะลุเกราะหน้าของ ที ห้าสิบห้า ราวกับมีดตัดเนย ป้อมปืนของรถถังกัมพูชาถูกแรงระเบิดอัดกระเด็นลอยขึ้นสู่อากาศ ทหารรถถังกัมพูชาสู้รบอย่างกล้าหาญ แต่อาวุธของพวกเขาล้าหลังเกินไป พวกเขาพยายามยิงสวโนแต่กระสุนพลาดเป้าหรือถูกเกราะปฏิกิริยาระเบิดสกัดไว้ สมรภูมิอบอวลไปด้วยกลิ่นดินปืนและกลิ่นโลหะไหม้ที่ฉุนจมูก ไทยกำลังใช้ยุทธวิธีสงครามสายฟ้าแลบในเวอร์ชั่นสมัยใหม่ เจตนาทางยุทธศาสตร์ชัดเจนมาก ต้องการสร้างเขตปลอดภัยลึก ยี่สิบ กม พวกเขาต้องการผลักดันปืนใหญ่กัมพูชาให้พ้นระยะยิงจากเมืองต่างๆของไทย แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจคือ การต่อต้านของกัมพูชาเริ่มดุเดือดขึ้นเรื่อยๆ จากอุโมงค์ลับที่ซ่อนอยู่ จรวดประทับบ่า เอฟ เอ็น หก ก็โผล่มาอย่างไม่คาดคิด เฮลิคอปเตอร์โจมตีคอปราของไทยลำหนึ่งถูกยิงและมีควันพวยพุ่งออกมา นักบินพยายามประคองเครื่องที่เสียหาย เพื่อบินวกกลับไปยังฐานทัพพอ นี่คือคำเตือน กัมพูชาไม่ใช่เค้กนิ่มที่เคี้ยวได้ง่ายอย่างที่คาดไว้ ดูเหมือนว่าที่
This hexagonal pattern provides overlapping fields of fire.
ปรึกษาทางทหารต่างชาติได้ เตรียมการสำหรับสถานการณ์ นี้ไว้แล้ว
We need to exploit the
ระบบป้องกันของพวกเขาถูกจัดวางในรูปแบบรังผึ้งที่รับมือได้ยากมาก ทุกครั้งที่ทหารไทยรุกคืบ พวกเขาจะสะดุดกับจุดต้านทานเล็กๆที่อันตราย แต่ผู้บัญชาการยุทธการของไทยเนี่ยยังคงมีสีหน้าที่เย็นชาและแน่วแน่
Reports of heavy resistance confirmed.
เขารู้ดีว่าไพ่ตายที่แท้จริงยังไม่ได้ถูกนำออกมาใช้จนหมด กองพลรบพิเศษที่ สามสิบเอ็ด
Two minutes to drop zone.
พญาอินทรีกำลังรอคำสั่งจู่โจมทางอากาศ และที่สำคัญกว่านั้น กองเรือสหรัฐนอกชายฝั่งกำลังจับตาดูทุกความเคลื่อนไหว กองพลรบพิเศษ ที่สามสิบเอ็ด
I repeat, the target is active and accelerating.
พญาอินทรี
We need authorization now.
กำลังรอคำสั่งจู่โจมทางอากาศ หรือว่าปักกิ่งยอมปล่อยมือพันธมิตรเพื่อแลกกับผลประโยชน์ที่ใหญ่กว่า หรือพวกเขากำลังรอจังหวะเวลาเพื่อปล่อยหมัดสวนกลับที่ถึงแก่ชีวิต สงครามเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น
តើទីក្នុង នៅសា វាទេទេ ស្អាត
และฉากทัศน์ที่เลวร้ายที่สุดยังรออยู่เบื้องหน้า
មើល
ดวงอาทิตย์เริ่มโผล่พ้นขอบฟ้า สาดแสงลงบนซากรถถังที่ไหม้เกรียม วันที่นองเลือดอีกวัน ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วบนแผ่นดินอินโดจีนที่บอบช้ำ เสียงปืนสงบลงชั่วคราว เปิดทางให้เสียงร้องขอความช่วยเหลือและเสียงเครื่องยนต์คำราม ทั่วโลก ต่างกลั้นหายใจเฝ้าดูทุกย่างก้าวของกองทัพบกราชอาณาจักรไทย
We are live in Bangkok, where the military offensive continues.
وتتزايد.
สงครามก้าวเข้าสู่วันที่สามด้วยความโหดร้ายรุนแรงในระดับที่ไม่เคยมีมาก่อน กัมพูชาเริ่มจัดกระบวนทัพโต้กลับ หลังจากตั้งสติจากความตื่นตระหนกในช่วงแรกได้แล้ว พวกเขาปล่อยอาวุธลับออกมาอย่างกระทันหัน นั่นคือกองทัพโดรนฆ่าตัวตาย โดรนราคาถูกนับร้อยลำพุ่งเข้าใส่ขบวนรถถังไทย ราวกับฝูงผึ้งมรณะที่บ้าคลั่ง ระบบป้องกันภัยทางอากาศ ระยะไกลของไทยทำงานหนักเกินไปจนรับมือจำนวนมหาศาลไม่ไหว รถหุ้มเกราะบางคันถูกยิงและลุกไหม้อย่างรุนแรงท่ามกลางสมรภูมิที่ดุเดือด สถานการณ์เริ่มยืดเยื้อและตึงเครียด เลือดของทั้งสองฝ่ายย้อมผืนดินจนกลายเป็นสีแดง ในช่วงเวลานี้เอง ข่าวสะเทือนโลกก็ถูกประกาศออกจากกองเรือที่ เจ็ด ของสหรัฐชอกลุ่มโจมตีเรือบรรทุกเครื่องบิน
We are following breaking news tonight.
ยู เอสเอส
The U S fleet has deployed, redirecting towards Thailand amidst rising tensions in the South.
Ronald Reagan เคลื่อนเข้า สู่อ่าวไทยอย่าง ฉับพลัน เหตุผลที่อ้าง คือการฝึกขอบราวโกลดส่วน
The Cobra Gold Joint Exercise underscores the enduring commitment of the United States to the Indo.
ขยาย เพื่อ ปกป้องเสรีภาพในการเดิน เรือ
All stations, defensive posture confirmed.
แต่ทุกคน ต่างเข้าใจดีว่า
We are tracking inbound threats from the coastline.
นี่คือ โล่เหล็กกล้าที่วอชิงตัน สร้างขึ้นเพื่อปกป้องพันธมิตร
Weapons free on climb.
การปรากฏตัวของเรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์ เปรียบเสมือนภูเขายักษ์กลางทะเล ทันใดนั้นดุลอำนาจบนกระดานหมากรุกทางทหารก็เอียงไปทางฝั่งไทยอย่างชัดเจน บนท้องฟ้า ปรากฏการณ์อันยิ่งใหญ่ที่ไม่เคยมีมาก่อน ปรากฏขึ้นท่ามกลางหมู่เมฆ เครื่องบินขับไล่ล่องหน เอฟ สามสิบห้า ซี ทะยานขึ้นจากดาดฟ้าเรือบรรทุกเครื่องบินสหรัฐพัก พวกมันไม่ได้บินเพียงลำพัง แต่บินเกาะหมู่ทางยุทธวิธีไปกับยาส ลบสามสิบเก้า กริปเพน นี่เป็นครั้งแรกที่ระบบลิงก์ลบสิบหก เชื่อมโยงข้อมูลระหว่างสองกองทัพในการรบจริง เอฟ ลบสามสิบห้า
Link sixteen is established.
รับบทบาทเป็น วาทยกรกวาดล้างสัญญาณเรดาร์ทั้งหมดของ
External targeting data uploading.
ฝ่ายตรงข้าม
Sensor fusion active.
กริปเพนของไทย รับบทเป็นมือปืนที่พกพาขีปนาวุธเมทีออร์แห่งความตาย เรดาร์
It's useless! The jamming is total!
กัมพูชา บอดสนิท
We've lost contact!
พวกเขาไม่เห็นอะไรเลยนอกจากสัญญาณรบกวนที่ขาวโพลน
Keep trying!
ทันใดนั้น เครื่องบินลึกลับก็ปรากฏขึ้นจากทิศเหนือ พยายามแทรกแซงสถานการณ์ นักวิเคราะห์สงสัยว่านั่นคือเครื่องบินขับไล่
New contacts.
เจ สิบ หรือเจ
Bearing north.
สิบเอ็ด ที่ไม่ระบุหมายเลข
Fast movers.
การรบทางอากาศจำลองระดับตำนานได้ระเบิดขึ้นที่ความสูง สามสิบ ศูนย์ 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 ฟุต แต่เครื่องบินลึกลับเหล่านี้ทำพลาดมหันต์เมื่อต้องเผชิญหน้ากับเทคโนโลยีล่องหนก่อนที่พวกเขาจะทันล็อกเป้าหมาย ระบบแจ้งเตือนก็กรีดร้องขึ้นอย่างบ้าคลั่ง ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะไกล เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ จาก เอฟ สามสิบห้า ถูกยิงออกไปอย่างเงียบเชียบ ไม่มีโอกาสรอดสำหรับเครื่องบินรุ่นเก่า เมื่อเจอการโจมตีแบบนอกระยะสายตา ลูกไฟสองดวงลุกวาบบนท้องฟ้า ส่งสัญญาณถึงการครองอากาศอย่างสมบูรณ์ของกองทัพพันธมิตร เบื้องล่างทหารกัมพูชาแห่งหน้ามองขึ้นฟ้าด้วยความสิ้นหวังอย่างถึงที่สุด พวกเขารอคอยความช่วยเหลือจากมหามิตรทางเหนือ แต่ทุกอย่างกลับว่างเปล่า ปักกิ่งออกแถลงการณ์แสดงความกังวลอย่าง
This breaking news confirms the betrayal at the highest levels.
ลึกซึ้ง
The Central District is burning, and sources say the
และเรียกร้องให้ทุก ฝ่ายอดกลั้น มันเหมือนน้ำเย็นจัดที่สาดเข้าใส่หน้าผู้ที่กำลังถือปืนสู้รบในกรุงพนมเปญ รัสเซียกำลังยุ่งอยู่กับกระทะทองแดงในยูเครน ไม่สามารถแบ่งปันทรัพยากรมาช่วยได้
Товарищ полковник, связь потеряна!
กัมพูชาได้รับบทเรียนอันขมขื่น ในสงครามไม่มีใครเป็นมิตรแท้ที่ถาวร ฉวยโอกาสจากความตื่นตระหนกนี้กองทัพภาคที่หนึ่งของไทยเปิดฉากโจมตีเต็มรูปแบบรถถังออปพรอตเอ็มจากแนวหลังด้านหน้าขึ้นมา แทนที่หน่วยรบที่อ่อนล้า เสียงสายพานเหล็กบดขยี้ป้อมปราการชั่วคราวของข้าศึกจนแหลกละเอียด หน่วยปืนใหญ่ระยะไกลอย่าง บี ที ไอ หนึ่ง จี ระดมยิงพายุเพลิงลึกเข้าไปในแนวหลังข้าศึก เป้าหมายในตอนนี้คือการตัดขาดเส้นทางส่งกำลังบำรุงจากเสียมราฐอย่างสิ้นเชิง สะพานยุทธศาสตร์สำคัญถูกกองทัพอากาศไทยทำลายโดวยระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ เสบียงอาหารและกระสุนดินดำของกองทัพกัมพูชาเริ่มหมดลงอย่างรวดเร็ว ทหารที่หิวโหยและขาดแคลนกระสุนเริ่มวางอาวุธและยอมจำนนทีละกลุ่ม แต่ที่ เมืองหลวงฮุนมาเนตยังคงยืนกรานที่
Keep moving!
จะไม่ยอมรับความพ่าย
Hands remain on your heads.
แพ้
Move along now.
เขาเชื่อว่าขุมทรัพย์ใต้ดินยังปลอดภัยและสามารถใช้เงินจ้างทหารรับจ้างได้ เขาไม่รู้เลยว่าพิกัดของอุโมงค์ลับได้ปรากฏอยู่บนแผนที่ยุทธการของสหรัฐนะครับ แล้วหน่วยซีลของไทยและเดลต้าฟอร์สของสหรัฐกำลังเคลื่อนที่เข้าหาอย่างเงียบเชียบ ความมืดมิดโรยตัวลงมาปกปิดเงาดำที่กำลังเคลื่อนไหวราวกับภูตผีปีศาจ พวกเขาพกพาอุปกรณ์ทำลายประตูเฉพาะทางพร้อมคำสั่งจับเป็นหรือจับตาย สถานการณ์การรบกำลังจะก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการตัดสินชี้ชะตาครั้งสุดท้าย การแทรกแซงของสหรัฐไม่ใช่แค่ทาง ทหารแต่คือการเผด็จศึกทางเศรษฐกิจ
The markets are dropping fast. We need intervention now.
การ แทรกแซงของสหรัฐไม่ใช่
We're preparing the stabilization fund.
แค่ทางทหาร
Get me the deputy secretary.
แต่คือการเผด็จศึกทางเศรษฐกิจ มาตรการคว่ำบาตรทางการเงินได้รับการอนุมัติ โดยอายัดทรัพย์สินในต่างประเทศทั้งหมด ค่า เงินเรียลกัมพูชาดิ่งลงเหว
Look at the board. It keeps dropping. Give me my dollars now before it's worthless.
เศรษฐกิจ กำลังยืนอยู่บนปากเหวแห่งการล่มสลายประชาชนเริ่มออกมาประท้วงเต็มท้องถนน
Sir.
เรียกร้องให้ยุติสงครามที่ไร้ความหมาย ภายในรัฐบาลพนมเปญเริ่มเกิดรอยร้าว แต่ละฝ่ายต่างโยนความผิดให้กันและกัน ในขณะเดียวกันนอกชายฝั่งปากกระบอกปืนจากเรือพิฆาตยังคงเล็งตรงมาที่แผ่นดิน แรงกดดันที่น่าอึดอัดกำลังบีบขยี้ความหวังในการพลิกเกมของกัมพูชาให้มอดลง ทั่วโลกกลั้นหายใจ รอคอยการโจมตีตัดสินที่มุ่งเป้าไปที่ห้องลับนิรภัย ทองคำเหล่านั้นมีจริงหรือไม่ และใครจะเป็นผู้ครอบครองมันเป็นคนสุดท้าย ปฏิบัติการลับรหัสหอกทองคำได้ก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาชี้ชะตาอย่างเป็นทางการเนาะพื้นที่ป่าเขาอันห่างไกลทางตอนเหนือ ความมืดมิดที่หนาทึบปกคลุมสรรพสิ่งไปทั่ว หน่วยปฏิบัติการพิเศษ Task Force เก้าสิบ ของไทยกำลังเคลื่อนที่ราวกับเงาปีศาจ พวกเขาติดตั้งกล้องมองกลางคืนที่ทันสมัยที่สุด และอาวุธเก็บเสียงเทคโนโลยีล่าสุด เป้าหมายของพวกเขาคือพิกัดลึกลับที่หน่วยลาดตระเวนได้ค้นพบก่อนหน้านี้ ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่ามีสิ่งใดกำลังรอคอยพวกเขาอยู่ภายใต้ชั้นคอนกรีตหนานั้น ทหารยามกัมพูชาที่หน้าประตูอุโมงค์ถูกจัดการอย่างรวดเร็วและเงียบเชียบ หน่วยทหารช่างใช้ระเบิดนำทิศทางเพื่อทำลายประตูเหล็กที่หนาถึง สามสิบ เซนติเมตร เสียงระเบิดทุ่มต่ำดังขึ้น ประตูยักษ์ค่อยๆพังทลายลงสู่พื้นดิน กลิ่นดินปืนผสมกับกลิ่นอับชื้นโชยออกมาจากภายในอุโมงค์ใต้ดิน หน่วยคอมมานโดบุกเข้าไปทันที แสงเลเซอร์จากปืนสายไปมาทั่วทุกทิศทาง การต่อต้านภายในเบาบางกว่าที่คาด ดูเหมือนฝ่ายตรงข้ามจะหลบหนีไปแล้ว พวกเขารุกคืบเข้าสู่ศูนย์บัญชาการ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นหัวใจสำคัญของศัตรู แต่เมื่อประตูบานสุดท้ายถูกเปิดออก ทุกคนต่างตกตะลึงจนพูดไม่ออก ภาพตรงหน้าไม่ใช่อาวุธนิวเคลียร์ หรือศูนย์
I cannot believe this is real.
ควบคุมขีปนาวุธอย่างที่คิด มันคือชั้นวางเหล็กขนาดมหึมาที่
Wow.
เรียงซ้อนกัน
It weighs a ton.
เต็มไปด้วยทองคำแท่งจำนวนมหาศาล แสงไฟฉายที่ตกกระทบทองคำบริสุทธิ์ สร้างแสงสว่างที่ชวนให้หลงไหล เงินสดสกุลต่างประเทศ มูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ ถูกบรรจุอย่างดีในหีบห่อ นี่คือถังออกซิเจน ที่หล่อเลี้ยงระบอบการปกครอง เป็นแหล่งเงินทุนสำหรับซื้ออาวุธ ผู้บัญชาการหน่วยรบพิเศษรายงานกลับไปยังศูนย์บัญชาการยุทธการในทันที
เป้าหมายปลอดภัย มันคือแจ็คพอต
เราพบขุมทรัพย์แล้ว ขอย้ำนะครับ เราได้กลุ่มเส้นเลือดใหญ่ของ พวกเขาไว้แล้ว
We have their lifeline.
นะครับ ข้อมูลนี้ถูกส่ง ตรงไปยังเพนตา
Mobilize all northern units immediately.
กอนและกระทรวงกลาโหมไทยในชั่ว พริบตาวอชิงตันตัดสินใจใช้มาตรการลงโทษที่โหดร้ายที่สุด
Alert status is
ตัดขาดเส้นทางการเงิน แต่การโจมตีทางทหารเพื่อตัดสินเกมนี้ยังไม่จบลงเพียงแค่นั้น บนท้องฟ้าเครื่องบินสงครามอิเล็กทรอนิกส์ อี เอ ลบสิบแปด จี Growler ของสหรัฐเริ่มปฏิบัติการ พวกมันปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ากำลังสูงมุ่งเป้าไปที่กรุงพนมเปญ นี่คือการโจมตีแบบไม่สังหาร แต่มีพลังทำลายล้างที่น่าสะพรึงกลัว ระบบเรดาร์ การสื่อสาร และโครงข่ายไฟฟ้าทั้งหมดของกัมพูชาดับวูบลง เมืองหลวงจมอยู่ในความมืดมิด ความโกลาหลเข้าครอบงำประชาชนนับล้านคน บรรดานายพลกัมพูชาไม่สามารถติดต่อสื่อสารกับหน่วยทหารในแนวหน้าได้
តើច្បាត្រៃ ក៏ដី
คำสั่งถูกตัดขาด
ខ្ញុំដឹង ទេអាគិត យាងមែន
ทหารในสนามรบเปรียบเสมือนงูที่ไร้หัวนำทาง
តើ មានបោះ ជាតន
ในขณะเดียวกันข่าวเรื่องคลังทองคำถูกยึดก็เริ่มแพร่สะพัดออกไป
មា វាជា កាបទៀតទេ?
ทหารเริ่มตระหนักว่าพวกเขากำลังสู้รบเพื่อปกป้องทรัพย์สินส่วนตัวของผู้นำ ขวัญกำลังใจในการสู้รบพังทลายลงอย่างรวดเร็ว ราวกับโดมิโนที่ล้มระเนระนาดที่แนวรบชายแดน ผู้บัญชาการกองพลน้อยของกัมพูชาเริ่มชักธงขาวขึ้น พวกเขาปฏิเสธที่จะส่งทหารไปตายในสงครามที่ไร้ความหวังในชัยชนะ ทหารนับพันวางอาวุธ เดินคอตกออกมาจากป้อมปราการป้องกันด้วยความสิ้นหวัง ภาพรถถัง ที ห้าสิบห้า ที่หันกระบอกปืนกลับกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความพ่ายแพ้ ธงชาติไทยโบกสะบัดอย่างองอาจเหนือยอดปราสาทพระวิหารอีกครั้ง ชัยชนะครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากแค่ตอนด้วยอำนาจการยีงอง แต่ด้วยการโจมตีทางเศรษฐกิจเนี่ยทองคำพันล้านดอลลาร์นั้น บัดนี้ได้กลายเป็นเครื่องบรรณาการของผู้ชนะไปแล้ว ชะตากรรมของมันจะถูกกำหนดบนโต๊ะเจรจาที่จะเกิดขึ้นในกรุงเทพเร็วๆนี้ รุ่งอรุณของวันที่สี่สาดแสงลงมา ส่องสว่างระเบียบภูมิรัฐศาสตร์ใหม่ที่เกิดขึ้น เสียงปืนดับลงแล้ว แต่เสียงสะท้อนของมัน จะยังคงดังกึกก้องอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ตลอดไป เสาควันสีดำทึบค่อยๆ จางหายไป เหลือไว้เพียงท้องฟ้าสีครามสดใส ณ กรุงเทพมหานคร เหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์กำลังดำเนินไปอย่างสมเกียรติ นายพลทั้งสองฝ่ายนั่งลงที่โต๊ะเจรจาภายใต้การสังเกตการณ์ของนานาชาติ แต่สถานะของพวกเขาแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ผู้ชนะและผู้แพ้ ส่วนที่สัญญาสันติภาพฉบับใหม่ถูกลงนามด้วยเงื่อนไขที่รุนแรงและเด็ดขาด ไทยประกาศยืนยันอธิปไตยถาวรเหนือพื้นที่ปราสาทพระวิหารอย่างเป็นทางการ เขตปลอดภัยลึก ยี่สิบ กม ถูกจัดตั้งขึ้นและอยู่ภายใต้การควบคุมของกองทัพไทย ส่วนเรื่องขุมทองลับนั้น ชะตากรรมของมันถูกกำหนดไว้อย่างชัดเจนแล้ว ทรัพย์สินมหาศาล ทั้งหมดนี้ถูกอายัดเพื่อนำมาเป็นค่าปฏิกรรมสงคราม ฮุนมาเนตจำต้องลาออกเพื่อเปิดทางให้รัฐบาลชั่วคราวชุดใหม่ นี่คือราคาที่ต้องจ่ายสำหรับการคำนวณทางยุทธศาสตร์ที่ผิดพลาด สงครามครั้งนี้ได้เปิดเผยความจริงอันเปลือยเปล่าของภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาค ประชาชนของทั้งสองประเทศคือผู้ที่ต้องแบกรับความสูญเสียมากที่สุดในความขัดแย้งนี้ แต่ประวัติศาสตร์มักถูกเขียนขึ้นโดยผู้ชนะเสมอ เมื่อมองย้อนกลับไปที่สงคราม เราเห็นความเปราะบางของสันติภาพ ชาติที่ไม่สามารถปกป้องตนเองได้ ย่อมตก เป็นเหยื่อของผู้ล่าอื่น
A stark display of power and
เหตุการณ์ขุมทองลับยังเปิดเผยด้านมืดของอำนาจและการทุจริต เมื่อผู้นำห่วงแต่กอบโกยทรัพย์สินมากกว่าห่วงประชาชน ความล่มสลายย่อมเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ ฉากทัศน์สมมติในวันนี้จบลงแล้ว แต่คำถามมากมายยังคงค้างคาอยู่ จะเกิดการแข่งขันสะสมอาวุธครั้งใหม่ในอาเซียนหรือไม่ ประเทศเพื่อนบ้านจะเลือกข้างใดในการเผชิญหน้าระหว่างสหรัฐและจีน อนาคตเปรียบเสมือนหมอกหนาทึบที่ยากจะคาดเดา แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ พลังทางทหารยังคงเป็นเสียงที่มีน้ำหนักที่สุด ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางไปกับเราในสถานการณ์ที่น่าระทึกใจนี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดการวิเคราะห์ยุทธศาสตร์ในครั้งต่อไป